บรรยากาศด้านการท่องเที่ยวอช.ภูกระดึงคึกคักในช่วงทะเลหมอกยอดภูเป็นช่วงวันหยุดยาวช่วงวันที่ 13-16 ตุลาคมที่ผ่านมาท่ามกลางฟ้าหลังฝนอุณหภูมิอากาศเริ่มเย็นและหนาวลงตามลำดับมีเพียงบางวันที่หมอกลดน้อยลงสามารถชมแสงแรกของวันที่ผ่านมาส่วนใหญ่ตอนเช้าตรู่นักท่องเที่ยวที่ไปรอชมดวงอาทิตย์ขึ้นแสงแรกของวันต้องผิดหวังเนื่องจากมีฝนโปรยลงมานายอดิศร เหมธานนท์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงกล่าวว่าหลังจากเปิดการท่องเที่ยวและพักแรมอุทยานแห่งชาติภูกระดึงประจำปี 2566 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมปี 2565 ได้มีการเกิดฝนตกหนักบนยอดภูกระดึงทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากนักท่องเที่ยวต้องหลบน้ำกันอลหม่านมาถึงช่วงวันหยุดยาวนี้บรรยากาศด้านการท่องเที่ยวได้มีความคึกคักมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนแรกของไฮซีซั่นเมืองเลยซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางเข้าสู่ประตูเมืองเลยที่ตำบลผานกเขาอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยและเข้าสู่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวสีฐานอุทยานแห่งชาติภูกระดึงด้านล่างต่างลงทะเบียนเป็นผู้พิชิตยอดภูกระดึงเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเป็นช่วงวันหยุดยาว 13-16 ตุลาคมการใช้เวลาช่วงนี้เดินเท้าขึ้นพิชิตยอดภูกระดึงบนความสูง 1,288 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางด้วยระยะทาง 8 กิโลเมตรในช่วง 4 วันดังกล่าวมีบางวันที่มีนักท่องเที่ยวต้องผิดหวังกับการไปดูดวงอาทิตย์ขึ้นแสงแรกของวันที่ผานกแอ่นเนื่องจากมีฝนโปรยลงมาสลับกับมีทะเลหมอกจึงมองไม่เห็นแสงแรกของวันแต่ก็ได้สมใจกับอากาศที่หนาวเย็นอุณหภูมิต่ำ 13 องศาเซลเซียสในวันนี้